บัดนี้ข้าขอนบน้อมไหว้ ปนมก่อนก่อยก้าวมโนในนวงนาวคุณแก้วละนึกหาม เจ้าหักใจแก่การะนึกหอดพระไตรราชได้เอาตนพ้อยพาดจากเฮือนมาแล้วละนึกถึงคุณแก้วสามประการก้มกราบโดยสุภาพและเหียบห้อยทางข่อยสิไหวพร สาธุเด้ออย่าได้ทุกข์ยากหอนประการสิ่งเจ้าสันใด สัพพโพยภัยสั่งให้เสื่อมสูญสลายเสียน อยู่ทางกินทานสร้างดอกทางบุญให้จดจ่อขออย่าได้พบพ่อมันให้ให้ภายนี้ เจ้าทำบุญเทื่อนี้ให้มีแต่ความดีความอัปปีจังให้อย่าได้มี ขันมาไกล ความเจ็บหรือความไข้ แนวใดใด ให้ไกลห่างอย่าได้มาอยู่ข้างดอกหาของให้ขาดคิงจิตสงบแน่นิ่งปราศจากมวลมารกะเสริมสารสดใสสวนใจ สบายบาง ทางส่วนกายเสมอดำโดยมีสะดวกดังตัวจิตตั้งกายให้สมหวังทุกด้านบ่พันพอสิ่งใด สัพพโลกอย่าได้ไกล ไพหมู่มหาศาลกิเลสมารมวลผีให้ห่างหนีสะลือทาน ปัญจมานทั้งหาโลคาพยาธิเก่าอย่าได้มาอยู่เฝ้าน้ำเจ้าให้ห่างหาย สัพพภัยสิ่งหายให้หายขาดกายาพลบุญน้ำสู่คู่สู่คนเดือทานอย่ามีเลย ดอกทางเศร้าเสียพระทัย ให้ใจเสื่อนบ่ว่าเว้นและคืนตลอดเดินย่างใหญ่นอนนิ่งนั่งสบาย ท่านเจ้าเดินย่างใหญ่อยู่ละญาติไปใส่ ขออย่ามีเว้นภัยสิ่งใดอย่ามา ตอง สนุกนอนในห้องแค่หายหายป่วยเป็นคนลำคนรวยมีเงินทองอีกด้วยรวยแท้ให้แต่กิน มีไปหมดทุกสิ้นสรรพสิ่งหงทานบ่มีคนใดปานเปียบปะไป เปียบประมาณบ่มีใด การทางเจ็บทางไข้ดอกวัดไอทั้งไข้สั้นเป็นหนาวเหน็บสะบันให้เบาบางดอกทางคอย ไข้ไทฟอยไข้ปางไข้สะอางไข้หวัดใหญ่เป็นไข้เป็นไอหรือเจ็บหัวปวดท้องยาฆ่าของเกี่ยวพัน ทุกสิ่งสั้นวันนาโลกอาหิวาทั้งเจ็บหูเจ็บตา เมื่อยซาเสียวทอง เหมือนสมองเป็นบ้าเสียขาตาสะเม็นการเจ็บท้องเจ็บเอ็นไข้เล็กๆน้อยๆให้หายจ่อยห่างเสีย ขอให้บุญก็เกือกับเกิดกายสิทธิ์มีเดชสานิเรศภาพมานมวลหาย มูลทั้งหลายของเจ้าที่ทำมาแต่ปางก่อนขอให้มาอยู่ซ่อนนอกโฮมทอนเข้าใส่กัน ทำเถื่อนี้เถื่อนั้น ให้ปัญญาเป็นมหันให้มารวมน้ำกันก็ความหักษาไว้ ขอให้เป็นคือเว้าคำจาผู้ข้าว่าตลอดพวกเทวาพระอินทร์พรหมอยู่ฟากฟ้า มองหน้าเจ้าลำหา ขอให้อินอยู่ฟ้าเทวา อยู่ภูมิสันฐานขอให้มารักษาการคอยระวังทุกแรงเศร้า ขอให้มารักษาเจ้าศรัทธา ทุกทุกท่าน เจ้าทำทานในเถื่อนี้สุขีมาน หมื่นวัดสานันละนา สัทธาโย